ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam Instagram WhatsApp Hi5 Facebook ทั้งหลายนะคะ วันนี้ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จ สระผมหัวยังแห้งดีเลยนะจ๊ะ ก็ขอพูดภาษากลางนิดนึง เพราะว่าจะมีกิจกรรมมาให้เพื่อนได้ร่วมเล่นแล้วก็ร่วมสนุกกันเพื่อให้เพื่อนๆฟังเข้าใจง่ายแล้วก็ฟังทั่วถึงเลยปรับโหมดภาษากลางนิดนึงนะคะ ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่า น้องบี้พูดภาษากลางได้ไหมภาษา นี้ได้ไหมก็พูดได้นะคะ我姓属หมูก็ตะกึ่ง บอแมนแล้ว ก็พูดได้นะคะ ภาษากลางแต่ว่าเห็นเพื่อนบอกชอบภาษาอีสานก็เลยพูดภาษาอีสานมากกว่านั่นเองแล้วก็เป็นภาษา จังหวัดบี้บี้ก็เลยพูดโอเคนะคะ กิจกรรมที่ว่านั้นก็คือกิจกรรมของเชเวล ครีม 2T White ครีมรังนกที่บี้ใช้อยู่แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่นั่นเองเขามีกิจกรรมให้เพื่อนๆร่วมเล่นก็คือ ให้เป็นเจ้าของการ์ตูนสุดชิคน่ารักน่ารักเดี๋ยวบี้จะโชว์ขึ้นว่ามันเป็นรูปร่างหน้าตายังไง ใครที่อยากเป็น เจ้าของการ์ตูนรูปหน้าตัวเองนะคะ ก็ นี่เลย แกะกล่องของ 2T ไว้อย่างนี้ แล้วก็ส่งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์นะคะ มาที่นี่เลยนี่เห็นไหม บริษัท WHITE SERIES จำกัดตู้ปน2ปน ตู้ปน2ปนฟคลองกลุ่มกทม 10244 นะคะ นี่บี้เขียนตามนี้เลยส่งแนบมาตามนี้เลยนะคะ แต่ว่าในกล่องอ่ะ ข้างหลังกล่องให้เขียนชื่อที่อยู่แล้วก็พร้อมเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองนะคะ ประกาศรายชื่อน่าจะวันที่ 20 สิงหา ก็ส่งเข้ามากันเยอะๆนะคะ หมดเขตวันที่ 15 สิงหา ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปบี้ร้องเพลงแล้วก็เล่นอูคูเลเล่ก็อาจจะคลิปหน้าคอยติดตามกันละกันนะคะ วันนี้น้องบีก็ไปแล้วเด้อค่ะ